หาย
นะครับเร็วๆครับ
สองบ้างท้องเท่ากันเลยพี่ตี
เอ้าหลุดออกไปคนนึงเรียบร้อย
พี่ตีจับมือ สองบ้างท้องเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเทสกันแล้ว
เมื่อไหร่
กูเท่ด้วย เอามือไปอยู่เวลาไหม
อะไรมึง
ตาย
All right, let's move out.
ไอ้นายถ่ายรูปกูลงไอ้นายไอ้นายไอ้นายถ่ายกูหน่อยนายนายถ่ายรูปกูหน่อยหันมา นี่กูมีปืนป่ะ ว้าวตาย เมาเอาไอ้เหี้ยเมา
ได้มากเลยครับ
ก็คือโดนระเบิดไอ้เหี้ย
ต้องวิ่งตามมาตอนไหน วางมีวางมี เฮ้ยโดนวางวาง โอ้ยเยี่ยมนาย วางมีมี โอ้ my god
ตาลาย เห็นเนื้อในปืนอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยจะเล่นเล่น ของไอ้นายนู่น
Okay, let's go.
โอ้โห ว้าวว้าว
ไปเลยวางหน้าพี่มั่วเรื่องเหี้ยเนี่ยเหี้ยอะไรฮะ โดนโดนระเบิด
วางเลยยี่หาย
วางดิเดี๋ยวเป้าให้
ต้องวางวางตรงไหนก็ได้ให้กวนได้
เฮ้ยหลังแมงดูนี่
กดตัวเหี้ยกวางเต็มเลยสัตว์ กดเมาส์ค้าง
Bomb has been planted.
วางไหม
อยู่ตรงนี้แหละ ไอ้นายคว้างไอ้นายคว้างเลย
เลย อุ่นไม่ได้เลยทำไมต้อง
Bomb exploded.
บอยเอา
Mission success.
เดี๋ยว
เป็นไร
Okay, let's go.
ยกล้อไง
เป็นแผลได้จัด กูไม่ได้ยกกูแย่งยก
เป็นแผล เป็นแผลเป็นแผล
กูก็เลยเรียกยก ได้มันจะล่าง
ใคร
เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่
เออมันก็หยุด
เฮ้ย ทำไมพี่ยกล้อกัน
มานายกล้อไอ้สัตว์
อ๋อ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเลยความนะ
ไอ้ความนะกูล่วงรถ
ยกลงแล้วแหละ ไอ้รถไอดีมอันนั้นอะ
เออ
มัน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 ใช่แบบไอ้ที่มัน
ตัวกูลงก่อนเลยมือกูเกาะ พอเกาะปุ๊บตัดสินใจปล่อยเลยกูอะ หยุดหยุดมันก็หยุดหยุด เลี้ยวมาดู
All right, let's move out.
เฮ้ยลุกลุกลุกเดี๋ยวก็รู้ ไอ้สัตว์ จังไร
เขารู้
แต่ก็รู้ตายตายเรื่องเหี้ยอะไรแม่งทำเรื่องรถ
ตลกว่ะ
ไอ้โลกเหี้ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าล่วงรถ
Bomb has been planted.
ตลกว่ะ
Okay, let's go.
ได้เจเคโปมอง
Red team win.
มึงสูงสูงสูงเหรอ อะไรพี่จะทำอะไรในกัน
เอาดิที่มา
อะไร
ลูกพี่เดี๋ยวผมเอาเพลงอะไรให้ฟังดีกว่าเพลงนี้ไหมอีก มึงฟังยังลงเรือน้อย ฮะ
เอาไม่ฟัง เอาไอ้นายเนี่ยมันอัดคลิปมันเนี่ยเข้าไปในนี้ด้วย
แต่ละ
เออมันเข้า
ทีเดียวนะ